โอ้รัน
นะพี่
พี่เพิ่งดู Arcane จบมา
โอ้ยเป็นไงบ้างพี่
คือแบบพี่ยังอารมณ์ไม่จบอะ คือแบบพี่ดูมาแล้วพี่ยังอารมณ์ไม่จบอะพี่ต้องหาที่ลงว่ะ
มันมันมีอันนึงเนี่ยที่แบบว่าพร้อมพบเซตของ Arcane เลยนะพี่กิว
จริงเหรอ มีตัวละคร Arcane ด้วยปะ
เออ ไม่มี daddy ด้วยนะ
จริงเหรอ daddy ดูเกมอะไรบอกพี่มา
Golden Spatula
เฮ้ย Golden Spatula เปิดแล้ววันนี้ เกมวางแผนแนว auto battler เชิงกลยุทธ์ในมือถือ ที่นำแชมเปี้ยนมาสร้างทีมได้ดังใจ สามารถเล่นพลิกแพลงได้หลายรูปแบบ พร้อมกราฟิกที่สวยงามแล้วก็ไอเทมที่ไม่เหมือนใคร สามารถดาวน์โหลดในลิงก์ใต้คลิปแล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย โหลดเถอะค่ะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
A few minutes later.
เฮ้ยโดนไอ้รันตกนะคะในที่สุดก็โหลดเกม Golden Spatula มาจนได้ ดีแล้วก็ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้คิวมี skin จิบิลีซินมาด้วยนะ อันนี้เนี่ยคิวได้มาจากกิจกรรม Golden Gift หมุนกาชาฟรี หนึ่งพัน ครั้งที่เขากำลังจัดอยู่นะคะ ทุกคนบอกไว้เลยว่าแซ่บมากต้องไปลอง จิตใจสายกาชาอย่างเราเนี่ยยังไงก็ต้องไปหมุนปะหมุนฟรีตั้ง หนึ่งพัน ครั้ง นี่นะคะ รับสิทธิ์มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็กดสุ่มทันทีได้เลย แล้วใน หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะสุ่มทีละร้อยหรือว่าทีละสิบนะ แต่ว่าคิวเลือกทีละร้อยไปเลย เพราะมันจะสุ่มได้ไวที่สุดแล้วนะคะ ทีละร้อยนี่ไงคิวได้ลีซินมาแล้วเห็นไหมจากนั้นกดโอเคแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะ แค่นี้เลยง่ายๆ หลังจากสุ่มเสร็จเนี่ยก็สามารถไปรับรางวัลได้ที่ตู้จดหมายเลย นี่นะคะลีซินที่คิวได้มาแล้วแถมคิวยังได้คาตาริด้ามาเพิ่มอีก น่ารักไปเลยใช่ไหมล่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามากดหาห้องกันเลยดีกว่า เลือกมาเลยในโหมด Into the Arcane นะคะสำหรับคนที่ดูซีรีส์จบแต่ว่าอารมณ์ไม่จบเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาเล่นในโหมดนี้นะคะ เพราะว่ามีตัวละครจาก Arcane ด้วยอยากจะบอกว่าคิวไปฝึกเล่นมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ เล่นแค่สองสัปดาห์อะเนาะสำหรับคนที่จัด comp ไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะมี comp แนะนำมาให้นะคะ แต่ว่าคิวก็จัดมามั่วไปนะมั่วซุยตามอารมณ์เนาะแต่ถ้าเริ่มเล่นเป็นเนี่ยพวก comp อะไรอย่างเงี้ยก็ควรศึกษาไว้เนาะแต่ถามว่าคิวศึกษาไหม ไม่อยากเล่นตามอารมณ์ มาเลยเริ่มเลยได้ห้องแล้วทุกคน มาดูดีกว่าว่าใน phase แรกเราจะสุ่มได้ตัวอะไรบ้าง ไหนขอดูหน่อยสิ จริงๆคิวไปเล่นเซตนั่นนะเป็นเซต Arcane มานะ แต่ไม่รู้ว่าคิวจะสามารถจัดได้หรือเปล่านะ คือคิวเป็นคนเล่นอะไรตามอารมณ์นะคะ แต่ก็ยังสนุกกับเกมนี้ได้อะเนาะอ่ะตัวละครที่ได้มาก็คือไซร่านะ เราสามารถซื้อตัวละครจากร้านค้าแล้วก็บวก up ดาวตัวละครได้เรื่อยๆนะคะ มาดูกันว่าในตานี้เนี่ยคิวจะสามารถบวกสามดาวได้หรือเปล่านะ หวังว่าจะได้นะ คือถ้าไม่เกลือหรือว่าไม่มีคนแย่งยังไงเราก็ได้แน่นอนอุ๊ยแต่ว่าเราได้ธนูนะคะ เออเดี๋ยวเราสามารถเสริมไอเทมให้ตัวละครเราได้เหมือนกันนะ เมื่อกี้คิวได้ธนูมาใช่ไหม ก็สามารถเอามาเสริมพลังโจมตีได้ โอเค ร้านค้าคิวจะยังไม่ซื้ออะไรก่อนนะคะ เพราะว่าคิวได้ไอตัวนี้มาสองตัวเลยนะ นี่เรากดเช็คข้อมูลตัวละครก่อนดูนู้เป็น mage tank นะคะ เพราะฉะนั้นเอาไว้ช่องแรกเนาะ นี่ขนาดคิวเล่นมาแค่สองสัปดาห์เองนะ ก็ยังพอรู้บ้างอะเนาะ แต่เวลาออกของคิวยังงงอยู่นิดนึง อาจจะต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับเกมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าคิวบอกเลยนะเกมเนี้ย ถ้าชะนีอย่างคิวเล่นได้ ทุกคนก็เล่นได้อุกะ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  อุ้ยได้ item มาเพิ่มเลยหนึ่งได้อะไรเอ่ย เอ้า อันนี้มันของน่าจะเป็นของเวทป้าถ้าคิวจำไม่ผิดนะ โอเค ตัวแรกเราเป็น damage เวทพอดีสามารถใส่ให้กันได้นะคะ จากนั้นคิวก็ฟาร์มของแล้วก็เวียนสู้กับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง เอ๊จะซื้อตัวไหนมาเพิ่มในทีมก่อนดีวะ โอ้ยเจนี่น่าสนใจ ก็ขอซื้อเก็บไว้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วในช่วงนี้เนี่ยคิวก็ปนแพ้กับชนะไปเรื่อยนะเพราะว่าตัวละครที่ได้มาคิวก็ยังลองผิดลองถูกอยู่เลยนะคะจนกระทั่ง สมหาตัวที่อยากได้ไม่ค่อยเจอเลยเอ้ยนี่มีดาวเว่นแล้วก็โอ้โหเจนี่สองดาวเลยเหรอมาค่ะตัวละครสองดาวเราต้องมาแล้วนะตอนนี้เออแปลงร่างเอาอะตอนนี้คิดว่าทีมคิวเริ่มเก่งขึ้นแล้วแล้วอันดับของเราตอนนี้ก็ไม่ได้แย่ด้วยนะทุกคนถ้าร้านค้ามันสุ่มไม่เกลือก็รอบหน้าคิดว่ายังพอได้อยู่เอาปะค่ะจะเข้า phase สู้แล้วไปสู้กันต่อเลยไหนดูซิรอบนี้เราเจอกับโอ้ยรอบนี้เจอกับ เอฟ ที ว่ะโอ้โหแต่ละตัวของเขามีเส้นเหมือนกันเลยนี่หว่าเฮ้ยแต่คิวชอบ skin กระดานเขาว่าแกน่ารักดี feel แบบไปเที่ยวทะเลอะเนาะเออแล้วสภาพการตอนนี้คือเรายังชนะได้ใสๆอยู่นะคะทุกคนใช้ได้นะใช้ได้พยายามประคองอันดับเอาไว้นะคะทุกคนนะโอ้โหนี่ขนาดจัดทีมมามั่วซุยมากเลยนะเนี่ยทีมคิวคือมั่วซุยมาก แล้วพอต่อสู้จบเนี่ย phase ต่อไปก็จะเป็น phase ไปแย่งของกันนะคะทุกคนงงใช่ไหมว่าไปแย่งของกันยังไงเดี๋ยวดูเลยนี่นะคะเขาจะให้ตามอันดับนะอันดับที่ต่ำสุดจะได้เลือกก่อนนะส่วนคนที่อยู่อันดับสูงที่สุดเดี๋ยวจะออกช้ากว่าชาวบ้านเขานะคะก็คือคุณเก่งแล้วอะให้คนอื่นได้เลือกของบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนคิวยังไม่ได้ออกเลยเนี่ย ออกไปได้อยากได้ของอยากได้ของอะไรก็ได้เอาดวกไปเอาดวกไปหนูจะเอาของของเอามาเอามาธนูธนูธนูเออได้ธนู
A few minutes later.
โอ้โห powder มาสองตัวเลยเหรอ แต่คิวไม่ได้เล่นคอมที่มันต้องมี powder ดิทุกคนเสียดายอ้าวเจ๊มาอีกแล้วเจ๊จังหวะนี่แหละทุกคนกลิ่นสามดาวเริ่มมาแล้วอะโอคิวได้กลิ่นสามดาวของคิวแล้ว ยังไงก็ไม่แพ้ต่อไปคิวนี่คือยังไงก็ไม่แพ้ค่ะทุกคนคือโอ้โห ชิบหายแล้วรอบนี้เจอที่หนึ่งว่ะทุกคนโอ้โหโอ้โหดูมันตีโอ้โหโอ้โหดูคอมมันโอ้กูว่าไม่ไหวยังไงกูว่ากูก็ไม่ไหวโอ้เจ๊เจ๊เจ๊อึดไว้เจ๊อึดไว้เจ๊หนูโดนลูกเออเจ๊กูก็ไม่รอดแม่เอ๋ยเออคำนี้มันเต้นเยอะอยู่ด้วยแม่หนูจะฟ้อง เขาถึงว่านะคะทุกคนได้ใจหน่อยอย่าทำเป็นเหลืองอุ้ยดาเรียนสองดาวอาลีร้านอีกรอบอุ้ยอาเจอีกสองดาวรอดมาแน่อาเจสามดาวกูมาแน่แต่ตอนนี้เก็บตังค์ก่อนตังค์จะไม่มีรีร้านค้าแล้วแล้วจากนี้ก็เข้าใน phase ฟาร์มนะคะทุกคนซึ่งเราจะตีของจาก monster แล้วของก็จะ drop มาให้เราใส่ในตัวละครนะ
และหลังจากนั้นนั่นเอง
สู้เขาลูกแม่สู้เขาลูกแม่แต่ละคนอย่าไปยอมเขาเราเคยชนะคนนี้เขามาแล้วเราต้องชนะอีกเราต้องชนะอีก
มันทำให้คิวได้รู้ว่าในเกม Golden Spatula เนี่ย เกมมันสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลา ต่อให้คุณเคยชนะเขามาก่อน ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะชนะเขาทุกรอบไป
เพราะฉะนั้นเลิกมันด้าก่อนนะคะนั่งเด้อ วิอะไรอะ อะไร ปลดล็อกแชมเปี้ยนเพื่อวิวัฒนาการ เอ้าเราสามารถวิวัฒน์แชมเปี้ยนได้เหรอมาเลยค่ะแล้วคิวก็เลือกวิวัฒน์ดราเวนไปนะคะจริงๆควรจะอัพอีป้านะแต่ตอนนั้นคิดไม่ทันนะคะทุกคน โอ้โหแชมเปี้ยนการ์ดทองตัวแรกคือเพิ่งเคยสุ่มได้เลยอะซื้อมาไว้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนว่าตัวนี้จะเป็น mage แล้วก็ควรวางไว้ที่ช่องสี่นะแต่ตอนนี้ที่เต็มเอาไปวางแทนวายแล้วกันนะทุกคนก่อนหน้านี้คิวซื้อวายมา ขอโทษนะน้องวาย ไปค่ะทุกคนเข้า phase การต่อสู้ต่อนะตอนนี้เลือดของเราเหลือแค่ยี่สิบสามนะทุกคนคือเวลาที่เราเล่นแพ้เลือดเราจะลดไปเรื่อยๆนะคะแล้วถ้าเลือดหมดเมื่อไหร่ก็จะโดนคัดออกอ่ะแล้วสภาพคิวเหลือเลือดแค่ยี่สิบสามแล้วทุกคนมึงดูที่หนึ่งที่หนึ่งเลือดเก้าสิบ ความต่างชั้นของค่าพลังนี่มันอะไรกัน อ่ะแต่อย่างน้อยคิวคิดว่าไฟนี้คิวชนะอ่ะยังพอประคองพลังของตัวเองได้อยู่ อย่าให้ค่าพลังเราน้อยไปกว่านี้เลยขอร้องละอ่ะ มาค่ะวนกลับมา phase สัมภเวสีแย่งของกันนะคะตอนนี้โอ้โหแล้วของแต่ละอย่างโหดมากคิวจะได้ไหมเนี่ยทุกคนจะได้ของที่อยากได้ไหมเดี๋ยวเอาอาวุธไปให้ป้าใส่ทุกคนเอาอาวุธไปให้ป้าเอาอาวุธไปให้ป้าจะเอาอาวุธไปให้ป้าใส่จะเอาอาวุธไปให้ป้าใส่อะอะ แล้วกูเดินไปชนเกาะเฉยเลย แล้วหลังจากนี้คิวก็บวกดาวของตัวละครที่มีไปเรื่อยๆนะคะทุกคนอย่างตัวละครเซตหรือว่าเรลที่คิวมีเป็นต้นนะอะบวกเข้าไป เออแล้วก็ของน้องเรลด้วย แล้วตังค์ที่มีตอนนี้ก็ไม่ถึงสามสิบบาทเลยอะ <laughs> น้อยชิบหายคิวเห็นเงินของคนอื่นมีสี่ซาห้าสิบบาทแล้วดูสภาพเงินคิวดิ
A few minutes later.
ทุกคนคะเวียนกลับมาเจอคนเดิมอีกแล้วค่ะตอนนี้เลือดเขาเหลือสิบสองกับเลือดเราเหลือยี่สิบสามนะคะแล้วก็อันดับสองเหลือเลือดยี่สิบห้าอันดับหนึ่งเหลือเลือดเจ็ดสิบห้า โอ้โหกดยอมแพ้ตอนนี้ทันไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแพ้แล้วเหรอคิวคิวโอ้ไม่แพ้คนเดิมอีกแล้วอ่ะ โอ้ตายแล้วเลือดกูเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยชิบหาย โอ้เลือดเหลือสิบ ฮ่าสุ่มไปไม่เจอตัวละครดีๆเลยอะเฮ้ยน้องจริงเฮ้ยกดเลยแบบนี้โอ้โหได้จริงมาแล้วทุกคนทิ้งเลยตัวอื่นกูทิ้งเลยจะเอาน้องจริงน้องจริงเท่านั้นเดี๋ยวเราจัด comp ใหม่นะคะตอนนี้คิวอยากลองเป็น comp combo เลเบลดูอะเพราะว่าตัวน้องจิงมันอยู่ในประเภทของเลเบลนะคะทุกคนเดี๋ยวคิวค่อยหาตัวละครมานะช่วงนี้ขอฟาร์มก่อน แล้วอะไรคือการมาเปลี่ยน comp กลางทาง เอ้ยไม่ทันก็ต้องทันแหละตอนนี้ โอ้โหแล้วดูของดิโอเคเลยค่ะมีเท่าไหร่คิวเปย์จิงหมดละตอนเนี้ยเออเอาดาบไปเล่นนะลูกหนูอยากได้ของเล่นอย่างอื่นอีกไหมลูกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ระเบิดแม่หาให้หนูหมดลูกตอนนี้ มาค่ะทุกคนเข้า phase ต่อสู้แล้วรอบนี้เจอใครวะ โอ้ไอ้บ้ารอบนี้เจออันดับหนึ่ง แพ้รอบนี้เกมจบเลยวันนี้ทุกคน โอ้โห จะเอาอะไรไปสู้เขาไหววะ เก็บกระเป๋ากลับบ้านรอเลยได้ไหมเนี่ยไฟนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหแต่มันดูนัวๆกันอยู่นะ โอ้โห นัวจัด นัวจัด เฮ้ย เฮ้ย นัวนะแต่ นัวนะแต่ แต่ เฮ้ย เหมือนไหวว่ะเหมือนไหว เอาเรื่อง เออ ชนะว่ะสุดยอดไปเลยน้องจริง เฮ้ย เฮ้ย เริ่มมาว่ะ ความหวังเริ่มมา เดี๋ยวเราต้องจัดทีมอะไรดีๆ แล้วทุกคนดูก่อนว่าคิวสามารถหาเลเวลมาเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะ เอ่อ สุ่มไปเรื่อยๆ เอมเบซ่ายังไม่เอาแล้วกัน น้องเรว น้องเรวซื้อมาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะ สุ่มไปเรื่อยๆ ขอตัวดีๆสักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ย คือแบบตัวนี้มันดีเปล่าวะ เอาซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อได้ใช้ แล้วก็ขยับอะไรให้มันเข้าที่สักนิดนึงนะคะทุกคน เออ เอาอันนี้สักประมาณตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค เข้าเฟสต่อไปเรียบร้อยค่ะ รอบหน้าเราน่าจะได้สู้กับอันดับสองนะ ซึ่งคนนี้เราแพ้เขามาหลายตาติดแล้วอะทุกคน คือถ้าตอนนี้เราแพ้เขาอีกเราจบเลยนะคะ เก็บกระเป๋ากลับบ้านเหลือแค่หอยแล้วก็รอยน้ำตา โอ้โห สภาพตอนนี้ดูไม่ค่อยออกหรอกว่าใครจะชนะ ยังไงวะเนี่ย สูสีอยู่นะ เอาดีๆ แต่ตอนเนี้ยแนวหน้าคิวจะตายแล้ว อือหือ อือหือ เฮ้ย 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 เหมือนได้ว่ะ ได้ ได้เลย ชนะแน่ ชนะแน่ เฮ้ย Amazing King ของแก้วหลังจากแพ้เข้ามาหลายตา เอ้ย โอ้โห ชอบ ulti น้องจริงว่ะโคตรสวยเลยอะเออ เรียบร้อยอะโยกลูกโยก โยก โยก แล้วคิวกับอันดับหนึ่งเนี่ยก็เวียนสู้กันไปกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคิวไม่แพ้เลยนะรอบเนี้ย คือเลือดคิวมีแค่สิบแต่คิวยื้อได้ยันวินาทีสุดท้ายอะดวงมันจะแข็งไปไหนวะ โอ้โห ยื้อกันจนขนาดต้องมาฟาร์มกันอีกรอบอะค่ะทุกคน ตอนนี้เลือดคิวยังสิบเท่าเดิมอยู่นะ แต่ว่าเลือดเขาเหลือหกแล้ว ไม่นึกว่าจะอยู่รอดมาถึงขนาดนี้ได้นะคะทุกคน รอบหน้าถ้าเราชนะไฟเขาเนี่ยเราก็ชนะเลยนะคะ ไหนดูหน่อยซิ เออไอตัวนี้คิวเอามาแทนตัวไหนดีวะ เนี่ยตัวขวาคิวอยากได้มากเลย เออคิวคิดว่าเอามาแทนตัวน้องเรวแล้วกันนะคะทุกคน อ่ะไปน้องเรวออกไปก่อนนะ แล้วก็ขายน้องเรวทิ้งแม่งไปแล้วกัน <laughs> ขายแดกก็ตอนนี้ กินบุญเก่า เอาของไปใส่ให้ตัวใหม่แทน จริงๆ ถ้าสมมติว่าไม่ได้ขายตัวละครเนี่ย เราก็สามารถเอาของออกมาจากตัวละครได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยใช้ครีมสีส้มอันนี้เลย เอาล่ะทุกคนคิวคิดว่าตอนนี้คิวพร้อมสำหรับ final fight แล้วไปไปครั้งสุดท้าย สู้ไว้ชนีต้องชนะ ไปลูก สู้เพื่อแม่เนี่ยนะเด็กๆทุกคนไปเลย เออ ตีกันเลยเริ่มเลยอือหืออือหือสภาพนัวเนียมากนัวเนียมากนัวเนียจริง แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวละครของเราทุกตัวที่เราอุตส่าห์ปั้นมานะคะทุกคนสู้ๆนะเด็กๆ เอออย่าไปกลัวเขาลูกพาวเดอร์มันก็แค่ชื่อแป้ง นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอีกลูก เอาอีก เอาอีกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอาเลยลูกจริงจริงระเบิดเออเย้ทุกคน ชนะได้ว่ะ สุดยอด เลือดเหลือสิบก็พลิกมาชนะได้โคตรสุดโคตรโหดโคตรอันตราย ที่หนึ่งครั้งแรกไม่เคยได้ที่หนึ่งมาก่อนเลยอะไรอะสุ่มพลิกสถานการณ์มันคืออะไรวะมันคือยศอะไรวะทุกคนนี่นะคะทุกคนคอมที่คิวใช้นะก็คือมัวซัวตัวเหล่มากนะคะทุกคนแต่อย่างน้อยคิวก็มีสามดาวทุกตัวเลยแน่เดี๋ยวคิวขอเช็คแป๊บนึงนะคะว่ายศมันคืออะไรอะไหนดูดิได้รับอันดับที่หนึ่งโดยมี เอช พี ต่ำกว่าสิบแต้ม <laughs> ไม่ได้มาโดยฝีมือแล้วทุกคนพูดเลยมาด้วยดวงล้วนๆเมื่อกี้เนี่ยแต่เฮ้ยคือแบบมันคือเสน่ห์นะทุกคนคือความสนุกของเกมเนี้ยมันอยู่ที่ตรงนี้ไงคือการที่เราสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ความมันมันอยู่ตรงนี้ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเล่นน่ะก็อย่าลืมดาวน์โหลดได้ในลิงก์ใต้คลิปคิวเลยนะสนุกมากๆจริงๆพูดเลยเข้าไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมหมุนกาชาฟรี หนึ่งพัน ครั้งนะคะมีตั้ง หนึ่งพัน ครั้งเนี่ยหมุนกันให้หายอยากไปเลย อันนี้พี่อยากสัมภาษณ์ทั้งสองคน
ได้
อยากสัมภาษณ์ทั้งสองคนดู Arcane มายัง
ดูหนูดูมาแล้วแต่ยังไม่ดูซีซั่นสองแต่คุยได้
ตัวผู้ชาย คิดว่าตัวไหนฮอตสุดอ่ะ
ซิลโก้
ไอ้แม่งซิลโก้ซิลโก้ตลอดไปเออ กูบอกเลยสามคนนี้ไอ้พวก daddy issue เรื่องซิลโก้เนี่ย เฮ้ยไอ้พวกขาเขาคุณ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ